เบื่อมองตาลชิบหายแล้วจริงว่า พอแล้ว Slicker อุ้ย
สวย
โอเค never mind never mind
เดินออกมา โอเค คือแตก เดินออกมาแล้วคือแตก
โคตรเพชรเลย
นะเดี๋ยวโกโย โกโย ถูกละ
ยุเก่งมากเป็ด เน็ตต้องเดิน สองตัวอยู่ตรงนี้ไม่ต้อง
โอ้โห โอ้โห
โดนได้ไงวะ
มันพุ่งไปปุ๊บแล้วโดนเลยพี่มันยิงมาพอดีเข้าหัวเลย มันโดนตัดลงไปในคลิปแน่เลย <laughs> ถ้ามันลงคลิป
แป๊บนึงกำลังเข้ากองพล
ได้ defuse ใช่ป่าวะป่ะ
ใช่
มาแล้วพี่ ไม่ตาย
ต้องหาผักมากินแก้เผ็ด
ตาย
สวย
เฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์
ตาย
ยัดลูก ยัดลูก
โอ้ทาชังก้า
ตายไส้สัตว์
ดันไปดันไป
ไม่ได้ไฟ
ทาชังก้าตาย ตายตัว
อุ้ยอุ้ยอีล่าอีล่า
ตายตัวอีล่า
เนี่ยบอกแล้วเล่นเล่นเล่น
อุ้ยน้ำมันบิด อุ้ยมันเป็นเตย
เรียบร้อยโดนบิด
เฮ้ยถ้ามันจะแพนก็ไอ้นี่เอโคใส่เอโคใส่ตอนมันแพน
หลังเข้าก่อนแน่เลย
โอ้โห
น้องเอโคเลยน้อง
ไม่ทัน
โดนแตก
อยู่ในห้องนี้หมดเลยพี่ อัดตัวเลย
ใน
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปด้านบน
บินตัวหนึ่งมีตัวบินตัวหนึ่ง
บินตาย
ปิงแดงไอ้น้อง
คุณ อะไรคุณ
บนแฮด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 อยู่บนแฮด
คุณ defuse เลย defuse เลยใช่ไหม
ตายตายตาย defuse defuse defuse
ต่อไปมาสุดท้ายแล้ว
อีกนัดไปพี่
อีกนัดไปพี่
ไม่เอาเดี๋ยว
อยู่ site B ตัวนึงพี่
ปาระเบิดปาระเบิดฟัน
อีลาไม่รู้อาจจะดักอยู่พี่ site ชิดอะ
อีล่าตาย
โอ้โห
ล้ม อีกตัวหนึ่งอยู่
ที่ไหนอะ ชิบหายละ
อยู่ site B พี่อยู่ site B
กูตาย มาละ
เฮ้ย ping นี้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 
อู้
เสียงแม่นอยู่
นี่ไงไม่
มันหนี
ไม่พลาด
เห็นปะเห็นปะนั่นแหละนั่นแหละ
ตายตัว
ไม่ตายวะ
โอ้ยเตี้ยแจ็ค
อุ้ยขอโทษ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 
มันเจาะรูเบสรูเวเดอร์
อควาเรียมเคลียร์
VP VP มันยิงสวนผมมาละวัน VIP
ตายตัวหนึ่ง VIP อ่ะ
น่าจะ VIP
ไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่ให้กดฟิวไอ้สัตว์รอเล็งแล้วเหรอมิวอ่ะ
เช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อย
มิวอยู่ห้องนอนนะห้องนอนมีสองตัว VP อ่ะมิวยกไป VP ล่าสุด
เช็คเช็คอ้าวกล้องแตกแล้ว
แตกแล้ว
เสียงมันใครอยู่การ์เด้นเลย
VIP ตาย มีตัวโอ้โหเยอะจัง
ลงมาทำเหี้ยอะไรข้างล่างอะกิดล็อกฮัลโหลไอ้เหี้ยนี่เอ๋อป่าวะไอ้สัตว์มันเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยอยู่กิดล็อกอยู่ข้างล่างเทเลอร์ชั้นหนึ่ง
มา
ไอ้เหี้ยนี่เหมือนเอ๋ออะไอ้สัตว์
มันไม่เออหรอกมันเป็นมึงก็ลงไปหามันมันก็ไปหามึงไง
โอ้สวิตไม่ตาย
ตายเอก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สวิตนั่งนี่ มาร์คสี่เป๊ะ
โอ๊ยไม่ตัดได้กันหว่า
ขยับแล้ว เดินเข้ามาแล้ว ดันแล้วเข้าประตู
มันเหลือหนึ่ง
ระเบิดตัวเองไม่ตายด้วยเอ้า ตาย
เฮ้ย
ไม่ได้ด้วย ตาย กูให้หมด
มีนะพี่น่าจะแอด
ตายเดี๋ยวเอาโดนไปข้างล่างให้ คุณอย่าลืมเอาโดนนี้ไปนะเอาโดนขึ้นด้วยนะอย่าลืมนะ
เฮ้ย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  ตอนนี้แบบกำลังหา
อุ้ยคมมาครับ
คมมาครับ
คมมาครับพี่อย่าเพิ่ง
ยิงกดเลยยิงกดไว้ยิงกดไว้
คุณเล่นหลังโลก็ได้นะคุณ
ไม่ได้เล่นนานแรงดีดเละกว่าเดิม
ไปเล่นหลังโลหลังอะข้างหลังอะ คุณ
ครับผม
เล่นหลังโลอะมีโลอยู่
เหี้ยเอามารู้ ห้องนั้นแหละพี่
มีแจ็คมี
รู้แล้ว
เป็น
เกมนี้ผมอาจจะไม่ทำอะไรมากนะเพราะว่ายังหา setup ไม่เจอเลย
โอเคไม่เป็นไร
ไอ้คุณถามกูดีกว่า
เฮ้ย เสียงเดินอ่ะ มันยังอยู่อ่ะใช่ไหมก่อนใช่ปะ
หน้าต่างหน้าต่าง ตรงคุณอ่ะ
เคมอ
นั่นเลยปะ
อุ้ยข้างนอกนู่นนู่นนู่นไกลไกลไกล
โอ้พี่มาน้ำไม่มาแล้ว
ดีนะชนะ ไอ้เหี้ยกูโดนตอนกูโดนยิงตอนทีเผลอตลอดเลย มันห้อยอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับ เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมยิงโดน
ชิบหายกลับไม่ได้ ไม่เป็นไร
เปิดให้ไหมพี่
ไปก่อน
ตัวท้าย no info อ่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเช็คคาเมล่า เช็คกล้อง
หน้าต่าง
อุ้ยห้องเกชาใช่ปะเกชาเกชา
ใช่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  เฮ้ยแม่ง
เชดครึ่งหลอดพี่ มีเคมอนะ
เห็นละ
สวย
ติด เอ้า
เอาเหี้ยเคมอเซนเจิ้นไอสัตว์
ติด
นอนอยู่
แก๊สนะ
แม่งเป็นแก๊สกูเป็นวาเดนเนี่ย
มีฟอย
มันแผนมันแผนมันแผน
ซ้าย
โดนพังหมดละ
เออนั่นแหละ
มีนะบัตรลุม
ซ้าย
หนึ่งสองสาม
นอนนอนมันนอนอยู่มันนอน
นอนอยู่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ตก
สวยจบ
เล่นเหมือนโง่ๆมากเลยอะ
Freaking Smurf
เมื่ออะไรกูเพิ่งกลับมาเล่น
ฮ่า
Located and defused.
ลองดูก่อน
ว้าว
spawn เลยเหรอ spawn ไปก็เท่านั้นแหละ
ปล่อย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 ได้อะ
ไปขวาไปขวาไปขวาอ้าวแล้วทำไมกูตาย
15
ขอโทษนะขอโทษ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 
ไม่พี่เหมือนมันรู้อะเหมือนผมเป็นตัวล่อไอ้พี่เอาเป็นโล่ไอ้พี่โล่มนุษย์ไงพี่
ฮึดตัดขา คุยมองมองมอง